5 4 3 2 จับเวลาครับ ขอความกรุณาท่านผู้ชมสื่อมวลชนด้วยนะครับ ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะ แออัดพอสมควรแล้วก็ เป็นห่วงจากฝ่ายบริหารนะครับลูกๆที่เชียร์แล้วนะครับสามารถที่จะ ลงอัฒจันทร์มารีแลกซ์สบายๆหายใจลึกๆนะครับโดยเฉพาะการหวีดหรือกรีดเสียงร้องดังๆนะครับความดังหลายเดซิเบลนี่นะครับจะสามารถทำให้เส้นโลหิตฝอยแตกได้นะครับเป็นห่วงจริงๆนะครับ ขอบพระคุณไปยัง ท่านผู้ปกครองนะครับทุกๆท่านที่ กำลังจับตาจับจ้องนะครับให้กำลังใจลูกๆในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ <coughs> กำลังจะสิ้นสุดแล้วครับ นะครับอีกไม่กี่นาที นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการให้คะแนน นะครับขอย้ำว่านี่คือส่วนหนึ่งของการประกวดเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์นะครับ เป็นการนำคะแนนส่วนนี้ไปประกอบกับการเชียร์ คณะกรรมการนะครับท่านประธานคณะกรรมการท่านรองอนันดินแสนขวานะครับย้ำ อยู่ตลอดเวลาว่าเราจะพิจารณาบนพื้นฐานของความถูกต้องและยุติธรรมที่สุดเพราะเข้าใจกระบวนการการทำงาน จากทุกๆสายตาที่ดูแต่ละคณะสีนะครับจะเห็นได้ว่า ไม่ได้ยิ่งหย่อนกันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจ ขอกำลังใจช่วยทุกๆคณะสีนะครับ
บางกล้อง บางกรรมการ
แล้วตอนนี้ทางฟรีคอนเสิร์ตของเราก็ เซตระบบอยู่นะครับ อีกไม่เกิน30นาทีเราจะได้ ฟรีคอนเสิร์ต spot นะครับ
กล้องกลางตัวเดียวเอง อันนี้กล้อง
สีแดงเก็บโทรศัพท์ได้นะครับใครคิดว่าเป็นของตัวเองติดต่อได้ที่ครูในขณะนี้นะครับที่กองอำนวยการนะครับ
เขาเพิ่งพูดไป
ให้มันตกก่อนแล้วค่อยไกล
นี่จ้ะ
ขณะนี้เวลานะครับ 16:10 น.นะครับซึ่งเรากำลังอยู่ในช่วงเชียร์สุดท้ายของคณะชวนชมนะครับหรือสีชมพู นะครับ
ยืนคนเดียวเองเหรอ
โวยวายก็สร้างหรือก็ได้แค่
ไม่งั้นผู้สื่อข่าวจะได้พา
ไปเบิ่งเอาใน YouTube
แม่ไหนก็โดนด่ากัน
ประสบการณ์การทำงานการจัดการกิจกรรมต่างๆในการเชียร์แต่ละปีนั้นนะครับ ลูกๆแก่นนครครูเชื่อได้ว่าจะเป็นความทรงจำที่งดงาม นะครับไม่ว่าจะอยู่ณจุดใดของกิจกรรมนะครับมันเป็นทักษะเป็นกระบวนการการทำงานกระบวนการคิดการออกแบบ นะครับเพื่อให้งานได้สำเร็จลุล่วงนะครับ นั่นคือความสามัคคีที่ ลูกๆแสดำได้ซึมซับ
เอ้าอ๋อไอ้น้องอยู่มไหนม.3 ม.3
ม.5 ครับ
ม.3
ม.5
มันหอดม.5 ตัวใหญ่นี่นะ
ฝรั่งเศส
ครูสอน
ม.6 แล้ว ตามมาถึงตามฟังม.3
ครูสอน
นี่กันเสียงลงเลยครับ
ก็พวกแกไม่ยอมฟังคุณ
ผมก็ฟังอะไรแบบเสียงลง
ด่าห้องอื่นไม่ได้ด่าตะโกนด่าห้องแกแหกปาก
เสียงลง
แล้วมันเจอช่วงบ่าย
ใช่ที่กับผม พี่คือ ออโต้
ในช่วงเห็นพวกเกิดคนที่หันไปว่าคุณทันทีเลย ไอ้เป็นคู่คนเล่นแล้วตอนนี้
อเล็กอะไร
ตอน
อเล็กก็เหมือนกัน ออโต้
เอ้า
ริว
เสียงแบบ
บอกเลยแค่จะแบบไม่เก็บ สีเหลืองแล้ว อีกแล้วครับถึงห้าแท้ถึงแค่ความ แต่ละคน
ม่านสีเหลือง
แบตหมดอยู่นะคือว่าถ่าย
เป็นหูต่างเดียวกับ
จะกองว่าแหม ตามคัดเอาแหม วันเดียว
คนนะ เอาผ้ามาปิดไว้ข้างหน้าเห็นไหมเอาอันสีไอ้คู่น่ะเอาคู่มาใส่เพราะว่าคนอื่นเขาจะปิดมิดอันนี้ปิดไม่มิด
ม่านสีเหลืองให้ชมพูไม่สวยเลย
ใช่ มันเลยกลายเป็นม่านของเขาเลย
เออ
ถ่ายรูป
เออเมียน
ก็ดูสีเหลือง ก็เนื้อสีเนี่ย ก็ตรง หนักก็เนี่ย มันลีดแบบ ลีดแบบ เออ โตแล้ว มันแสดงถึงความแข็งแรง
ก็มองไม่ออก ถ้าเราพูดอย่างนี้นะผมไม่รู้เลย ม่านโคตรสวย ม่านโคตรสวยบอกเลยม่านโคตรสวย
มี
เลิศมากครับ เลิศเลิศ
อย่าลืมโม่แล้ว
อะไรล่ะอะไรล่ะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใครก็ไม่ได้มันนั่งได้
ตอนที่นี้สุดยอด
ไม่อยู่ไหน
ที่นี้สุดยอด
แต่เรื่องเกิด คือเพื่อนรักมึงไปไหนไม่ได้เลยไม่มากเลย แต่ว่าจะหมดแล้วไอ้ตัวแบบจะหมดแล้ว คนเดียวเลยด้วย เออไม่เคยถ่าย
ตกมือ มันตกบันไดเรา
เป็นอะไรที่ เขาลงคะแนนข้าวบาทเสียว
น้องไม่ใส่พี่ก็ไม่ใส่
ไม่เสียหัวผู้เดียว เราป้อนเราป้อน โอ้มันติด ไม่ว่าบอกพอสิเพื่อน
ขอเสียงตบมือดังๆนะครับกับชวนชม 16.25 นาที นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับณขณะนี้การเชียร์หรือกิจกรรมกีฬาภายในนั่นคือส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนประจำปีพุทธศักราช 2558 นะครับหรือปีการศึกษา 2558 นะครับกำลังจะเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับขอความพี่สตาฟขอความกรุณาพี่สตาฟทุกคณะสีให้ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เชียร์ทุกๆคณะสีได้เก็บนะครับได้เก็บเข้าที่